บ้านแฝดสุดหรูความ luxu อยู่แค่ใจกลางลาดพร้าวโชคชัยสี่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองมาก อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดพาเพื่อนๆมาดูบ้านที่จะเติมเต็มทุกมิติของชีวิตกันที่โครงการบ้านกลางเมือง Classe รัชดาลาดพร้าว Luxury Residence โครงการใหม่ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกกว่าที่เคย ในบ้านแฝดสามชั้นการ์เน็ตให้ feeling คล้ายกับบ้านเดี่ยวเลยทุกคน เพราะโครงสร้างของบ้านเนี่ยจะแยกออกจากกันเพื่อความ private มาพร้อมหน้ากว้าง สิบสามจุดหก เมตร สามารถจอดรถได้สูงสุด สาม คัน บริเวณชั้นล่างเนี่ยเป็น Open Plan ซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยทำเป็น Living Area เชื่อมต่อกับ Dining Area ได้แบบนี้เลย ที่สำคัญโปร่งมากไม่มีจุดอับแสง จะอยู่ใกล้กับห้องครัวที่ทางโครงการปรับฟังก์ชันเป็นครัวแบบเปิดมาพร้อม island ทำให้เราเนี่ย connect กับ Dining Area ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เชื่อมต่อไปยังพื้นที่สวนหลังบ้านได้ด้วย ส่วนห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยก็รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์ ใกล้กันก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างที่มาพร้อมกับพื้นลายไม้รายล้อมไปด้วยช่องแสงจัดเต็ม ไปต่อกันที่ชั้น สอง ขึ้นมาฝั่งซ้ายก็จะเจอกับห้องนอนใหญ่ที่บอกเลยว่ารองรับ activity ของเราได้เต็มที่แน่นอน เข้าไปอีกหน่อยก็จะเจอกับ walk-in closet ที่เรา